กระถางแปดนิ้วนะคะกระถางแปดนิ้วต้องเลือกกระถางที่มีรูสามรูนะคะหนึ่ง สอง สามตัวนี้เราจะทำเป็นกระถางแขวนนะคะรูเขาขนาดเล็กตัวนี้สามารถใช้เชือกได้หรือไม่ก็ใช้ลวดนะคะที่เขามีขายตามร้านสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะใส่ดินลงไปแค่นิดเดียวแค่นี้นะคะดินตัวนี้ใส่ลงไปแล้วนะคะเราต้องใช้ดินอันนี้นะคะขี้ไก่หมักไบโอนะคะแนนบอกเลยว่าผักในสวนแนนใช้ตัวนี้นะคะโรยเลยค่ะใส่เยอะขนาดนี้ผักจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ให้ผักกินโดยตรงนะคะแล้วเราอันนั้นนะก็คือเป็นตัวธนาคารนะคะธนาคารปุ๋ยนะคะเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงแล้วรากเขาจะทะลุลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็ตัวที่เราจะปลูกนะคะตัวนี้นะคะเป็นหอมนะคะแนนได้ชำหอมนะคะชำหอมไว้ในแก้วนะคะแล้วก็แนนจะเอามาปลูกนะคะเป็นตัวหอมนะคะแนนจะเอาไว้ในแก้วแล้วแนนปลูกเลยแล้วแนนจะทำเป็นไม้แขวนทำแบบนี้นะคะวางลงไปเลยระดับดินนะคะใส่แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วเราจะกลบดินทีหลังหนึ่งแก้วแนนให้เลยห้าต้นห้ากอใหญ่ๆแบบจุกๆนะคะนี่ใส่ไปเลยห้ากอค่ะเอาดินลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะดินลงไปตรงกลางปุ๋ยปุ๋ยใส่ไหมใส่นิดนึงนะคะล่อเขานะคะล่อให้เขางามนะคะแค่นี้ค่ะจบเลยนะคะทุกคนง่ายมากนะคะนี่หนึ่งกระถางแขวนนะคะสวยมากๆเลยห้าต้นฟูๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาที่แขวนมาแขวนโอเคไหมอ่าน้องหนูทำให้พี่ดูอ่าทีนี้ให้น้องทำให้ดูนะคะลองลองดูอันนี้ถ้าทำแบบนี้ต้นไม้จะหักแบบนี้ทำแบบนี้ลูกเสียบมันเสียบเข้าไปในรูมือคว่ำแล้วทำแบบนี้อันนี้ใส่ดินเยอะเกินต้องใส่ดินน้อยกว่านี้ดินอย่าใส่อาใส่ไปห้าตัวมันขึ้นมามันจะใส่ดินอีกไม่ได้ดังนั้นตัวต่อไปอ่ะต้องใส่ดินให้น้อยกว่านี้แล้วก็ใส่ลงตรงกลางค่ะแล้วก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวแขวนมาแขวนให้ดูกันที่ซื้อตัวนี้มานะคะเวลาที่เราดึงอันนี้ต้องบอกทุกอย่างนะบอกสอนทุกอย่างเลยนะอ่ะเวลาดึงก็คืออย่าแกะข้างล่างนะคะมันจะทำให้มันหลุดออกมาแล้วมันจะดึงยากนะเขาได้มัดตัวนี้ไว้แล้วเวลาเราดึงเราดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะอยากใช้กี่อันก็ดึงออกมาลูกอยากใช้กี่อันดึงออกมาแบบนี้นะคะแกะแบบนี้จะง่ายมากนะไอ้นี่โอเคนะคะแบบนี้นะคะโอเคนะโอเคนะอ่าได้แล้วเอาไว้ก่อนอ้าวเวลาแขวนดูนะคะถ้าเราอยากให้กระถางของเรามีขนาดเท่ากันนะเราต้องวัดประมาณนี้ หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะประมาณสี่นิ้วหักนะคะ ทำไมต้องหักเพราะว่าถ้าเราทำทีละอันน่ะ ขามันจะไม่เท่ากัน ความกว้างของขามันจะไม่สวยเราต้องหักไว้เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือตัวที่เราหักอ่ะเสร็จแล้วอ่ะมา ดูนะทำแบบนี้ลูก จับตัวนี้ยัดลงไปฟึบ จับตรงนี้ยัดลงไปฟึบ แล้วก็ตัวนี้ นี่ง่ายมาก อ่าแล้วก็พัน พันแบบนี้หนึ่ง สองแล้วก็หักเก็บ พัน หนึ่ง สอง แล้วก็หักเก็บ หักเก็บไว้ อันนี้สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ ดึงขึ้นมา พันข้างบนหนึ่งสองค่ะแล้วก็หักเก็บ เราก็จะได้ขาที่ตรงเท่ากันแล้วไม่แล้วสวยไหม สวยโอเคนะรู้เรื่องอ่ะถ้างั้นตัวนี้นะคะจะให้ทำเป็นต้นแบบดังนั้นตัวอื่นที่หนูจะใช้หนูเก็บไว้อันนึงเสร็จแล้วหนูก็ต้องมาวัดก่อนว่ามันเท่ากันไหมนะคะเท่านี้แล้วหนูก็หักเลย โอเคไหมคะอ่าทำได้เลยค่ะ โอเคเนาะ